thank <laughs> you คืนวันเพลงขึ้น15คคำเดือนสิบปีพศ2460ภายในสิมวัดโบสถ์บนบางคูเวียงพระมุงคลเทพมุนีสดจันทสโรหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญได้เอาชีวิตเป็นเดิมพันได้เฮตจิตยุดนิ่งจนค้นพบทางสายกลางเมื่อทานได้เข้าถึงธรรมะประเสริฐแล้ว กบได้อยู่ซื่อกับทุ่มเทแห้งกายแห้งใจเผยแพร่มรดกธรรมอันทรงคุณค่านี่ให้เกิดประโยชน์แก่สาวโลกย่างมหาศาลด้วยคำสอนอันเป็นอมตะวาจาวายุดเป็นตัวสำเร็จการยุดใจหมายถึงการนำเอาใจของคนเฮามายุดนิ่งที่จุดที่วางเปล่า จากความคิดที่ศูนย์กลางกายเพื่อให้เข้าถึงพระรตนไยภายในที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าทางสายกลางมีอยู่ภายในหางกายของมนุษย์ทุกคนเ่าว่าเขาจะมีเสื้อซาต์ศาสนาหรือเผ่าพันธุ์ใดก็ตามถึงแมนว่าดวงประที่แพงธรรมจะลาลับไปแล้ว แต่แสงสว่างอันสง่างามยังคงสืบต่อกันไปยังโบขาดสายผู้สืบทอดมนุษย์ปณิธานในการเผยแผ่วิสาธรรมกายสืบต่อมาคือย้ายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์คนนกนยุ้งศิ์เอกที่หลวงปู่วัดปากน้ำได้กล่าวถึงว่าเป็นหนึ่งโบมีสอง ยายอาจารย์ได้ให้การอบรมสั่งสอนธรรมะปฏิบัติแก่บรรดาลูกศิษย์โดยบ่ได้เห็นแก่ความทุกข์ยากลำบากและหนึ่งในนั้นมีนักศึกษาหนุ่มทานหนึ่งสื่อเท่าไสยาบุญสุธิผลผู้มีผลการปฏิบัติรมท,ทีดีนิ่งเป็นผู้ช่วยย้ายอาจารย์สอนธรรมะจนเฮ็ดให้มีผู้สนใจขึ้นเรื่อยๆเฮ็ดให้เงินไม่สองสั้นในวัดปากน้ำ เออัดลงไปทันตาหินต่อมาเมื่อเท่าไซยมูลได้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยกเกษตรศาสตร์แล้วได้อุปสมบทเป็นพระภิกขุจำพรรษาที่วัดปากน้ำภาษีเจริญซึ่งเฮ็ดให้ทานได้ศึกษาธรรมะที่ละเอียดลึกซึ่งและได้หับการฝึกอบรม จากนายอาจารย์อย่างดีเยี่ยมเมื่อเต้าโฮมคณะลูกศิษย์ได้กลุ่มหนึ่งแล้วท่านก็ปรารถนาจะขยายวิสาธรรมกายให้กว้างขวางออกไปด้วยดวงใจที่เด็ดเดียวด้วยดวงปัญญาที่เสลียวสลาดของบุคคลรุ่นบุกเบิกที่ได้ทุ่มเทหยาดเหื่อแห้งกายแห้งใจ รวมสร้างวัดในวันทีสาวเดือนกุมภาพศ .2513 จนกายมาเป็นวัดพระธรรมกายที่มีระบบระเบียบเป็นที่พึ่งทางใจและเป็นห้องเฮียนสอนศินลธรรมให้แก่ทุกคนทั้งภายในและต่างประเทศจากวันนั้นถึงวันนี้ วัดพระธรรมกายภายใต้การนำพาของพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมะไซโยได้พิสูจน์ให้เห็นถึงปณิธานอันมั่นคงที่จะสร้างวัดให้เป็นวัดสร้างพระให้เป็นพระสร้างคนให้เป็นคนดีมาตลอดด้วยการเอาใจใส่อบร,รมธรรมภาคปริยัติควกคู่กับการปฏิบัติอย่างจริงจัง เ็ดให้สาธุชนทั้งภายในและต่างประเทศต่างเดินทางมาศึกษาธรรมะและศิลธรรมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งได้มีการจัดกิจกรรมเพื่ออบรมคุณธรรมให้แก่บุคคลทุกเพศทุกวัยทุกอาชีพทุกเสื้อสตา์และผาพันด้านการอบรมศิลธรรม มีทั้งการอบรมพระธรรมทานญาตทั้งภายในและต่างประเทศการสอนธรรมะให้แก่พระภิกษุสงฆ์และสามเณรโค้งการบวชพระหนึ่งแสนองค์ทั่วประเทศไทยและโค้งการอุาสิการ้านคนเพื่อปลูกฝังศีลธรรมและอุดมการเป็นคนดีเพื่อส่วยพัฒนาศีลธรรมโลก ให้งุ่งเหืองต่อไปการอบห้มศิลธรรมให้แกเยาวชนและประชาชนทั่วไปโดยโครงการสอบเสิงตอบปัญหาทางก้าวหน้าซึ่งปัจจุบันมีผู้เข้าสอบทั่วประเทศกว่า5ล้านคนโครงการเด็กดีวีสตาเพื่อการฝึกฝนอบ้มตนเองให้มีความับิิอบต่อต,อตอนเองและสังคม ปัจจุบันมีเยาวชสนุนเข้าห่วมโค้งการปีละหลายกว่าหนึ่งล้านคนด้านการสอนสมาธิได้มีการจัดตั้งโค้งการต่างๆอย่างหลวงหลายให้แก่บุคคลที่สนใจโดยการจัดตั้งโค้งการสอนสมาธิทั้งภายในและต่างประเทศรวมทั้งผ้าหนังสมาธิผ่านทางอินเทอร์เน็ต พร้อมกันทั่วโลกด้านการศึกษายังได้มีการจัดตั้งมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียหรือ D.O.U. ว่าจะอยู่บนใดของโลกก็สามารถที่จะเพิ่มพูนความรู้และคุณธรรมได้และเพื่อให้งานฟื้นฟูศิลธรรมโลก ได้ดำเนินการไปอย่างกว้างไกลหลายยิ่งขึ้นจึงจัดให้มีรายการคุณธรรมต่างๆผ่านดาวเทียมส่อง DMC ซึ่งมีสื่อสีขาวทางช่อง DMC นี่ได้รับรลังวันอย่างหลวงหลายทั้งภายในและต่างประเทศด้านการคณะสมได้มีการสนับสนุนถึนการศึกษาของผู้เสงพาน ภาษาบาลีและหงเฮียนบาลีและได้มีการสัสญญาหัวมือทางวิสาการกับสถาบันสั้นน้ำระดับโลกจากหลายประเทศเพื่อพัฒนาการศึกษาให้มีความมาตรฐานที่สุดด้านสังคมได้จัดโครงการตักบ,บาดพระสองล้านองค์ทั่วประเทศ เพื่อปลูกฝังศรัทธาให้คนในสังคมให้หักการแบ่งปันลุดความเห็นแก่ตัวลงโดยการเบึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นรักซึ่งสิ่งของที่ได้หับมานั่นทางมูลนิธิธรรมกายก็ได้นำไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยคุกค,คามหรือภัยธรมรมชาติต่างๆทั้งภายในและต่างประเทศ ด้านการเผยแพร่และปลูกฝังคุณธรรมในต่างประเทศเพื่อปลูกฝังศิลธรรมและสอนนังสมาธิในระดับนานาชาติยังได้มีการจัดกิจกรรมหัวมือระหว่างประเทศเ่นประเทศอินเดียประเทศศรีลังกาประเทศเนปาลประเทศบังคลาเทศประเทศฟิลิปปินส์และอีกหลายประเทศทั่วโลก นอกจากนี้ยังได้จะตั้งศูนย์สาขาทั้งภายในและต่างประเทศในทุกทวีปซึ่งแต่ละศูนย์สาขาแต่ละแหง่งยังได้มีการจัดโครงการต่างๆเส้นเดียวกับวัดพระธรรมกายในประเทศไทยอีกด้วยจนมาหอดทุกวันนี้ต้นก้าแห่งคุณธรรมที่ปลูกไว้ตั้งแต่มือเริ่มต้นผ่านวันเวลาพอบ่ม หลายกว่า40ปีมานี่วัดพระธรรมกายและมูลนิธิธรรมกายได้สร้างคนดีมีศิลธรรมให้แก่สังคมภายในและทั่วโลกเป็นจำนวนหลวงหลายทุกภาพแห่งความดีงามได้พิสูจน์ให้เห็นถึงปณิธานอันมั่นคงของวัดพระธรรมกาย ที่จะเห็นให้สาวโลกได้เข้าถึงสันติสุขภายในน้ำหมาซึ่งสันติภาพภายนอกอย่างแท้จริง